จ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ทั่วประเทศไทยเนาะค่ะ มื้อนี้ย่ากะสิมาไลฟ์สด เพราะว่าย่าสิได้เดินทางไปวัดดอนป่ากล้วยอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ซึ่งไปก็คือไปถวายต้นเทียนเนาะค่ะ ถวายต้นเทียน ทางวัดดอนป่ากล้วยที่ตรงที่ย่าไป พัฒนาไปสร้างไปเฮ็ดไปทำเนาะค่ะ ตั้งแต่พศห้าเจ็ดจนถึงพศหกหกเนาะ ปีนี้ก็คือพศหกสิบหกปี ย่าไปแล้วก็คือไปสร้างไปเฮ็ดไปทำให้ปู่บัดนี้ก็ว่าสิพากัน ไปถวายต้นเทียนย่าก็ถือโอกาสบอกบุญ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้ฮู้จักช่องของย่า ทุกๆคน มื้อนี้ย่าก็มาขอพรจากปู่องค์ธนมูลเนาะค่ะก็สิมาปล่อยแนวทางรัฐบาลไทย นำโค้งสุดท้ายก็คือ ย่าสิไปวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่ สิบเจ็ดเด้อค่ะ อย่าลืม เพราะว่าย่าก็ยืนยันคมเดิม แล้วก็ถือโอกาสบอกบุญให้ลูกทุกๆคนที่หูจักย่าถ้าได้บุญบารมีก็ขอให้น้ำคนละแพ็ค หรือ เทียนคนละเล่ม เพราะว่าย่าสิได้ไปถวาย มื้อนี้ย่าก็เอารัฐบาลไทยมาปล่อยให้คือเก่าจ้ะก็คือตัวเด่นตัวเด็ดก็ยืนยันคมเดิมก็คือ เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็ สามเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ตัวรองตัวกันก็คือ เจ็ดศูนย์สามแล้วก็เจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะ คือเลข ห้าศูนย์นี่ย่าสิเด่นไปทางล่างเด้อค่ะ แต่ว่าสามคุ้มสามขานที่ย่าตัดให้แล้วนี่ก็คือตัวเด่นเลยค่ะ ก็ขอให้โชคให้มานอย่าลืม ย่าไปวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่สิบเจ็ดเด้อลูกหลานก็ได้ ก็ขอให้โชคให้มันถึงหน้าถึงตากัน ถ้าผู้ใด ที่มีความศรัทธาอนุโมทนาน้ำแพ็คหนึ่งหรือธูปเทียนอิหยังก็แล้วแต่ย่าก็ขอให้ บอกรายชื่อมาย่าก็สิได้ไปถวาย ให้เจ้าปู่เจ้าย่าองค์เทพเทวาที่ฮู้จัก อยู่ทางอื่นทางไกล ก็ขอให้ บอกเสียงเรียงนามมาย่าสิได้ไปถวายให้ปู่เพชรรุ่งไฟที่อยู่วัดดอนป่ากล้วยอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเฮาก็สิได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ตะเฮาเฮ็ดจ้าย่าก็ถือโอกาส จบเพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่าสวัสดีจ้า